ที่อยู่ทางโรง ซึ่งณตอนนี้ก็มีแต่ครูคนเดียวนะคะที่อยู่ใน เอ่อแอคคูเลอร์เนาะอ้าวพรประภามาแล้วเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลยลูกหัวฟูเลยนะคะไม่เป็นไรลูกเราต้องคิดว่าเราสวยอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะคะครูมีเรื่องจะมาสอนอ่ะเดี๋ยวดูกันค่ะนักเรียน นักเรียนทางบ้านและนักเรียนทางอยู่ทางโรงเรียนก็ดูนะคะ เกิดอะไรขึ้น อะไรดัง เสียงคอมดัง แป๊บนึงค่ะเด็ก ไวรัสเงี้ย โอ้ที่นักเรียนไม่ต้องตกใจทำไมครูถึงเอาชอบเอารูปนี้ อ่ะดูนะคะ ชนะเลิศชนะเลิศพูดอย่างเงี้ยไม่พอเลยเดี๋ยวชนะเลิศจะได้อยู่ป ห้า คุยอีกปีหนึ่งเนาะ จะได้รู้ความสวยของครู อ่ะสวยสวยดีนะเอ๊ะยังไงเนี่ยเหมือนเหมือนแบบว่าขอผ่านผ่านอ้าวดูข่าววันนี้นะคะก็จะเรียนเรื่องการเลือกหนังสืออ่าน และการเขียนบันทึก พรภาได้ยินเสียงครูไหมลูก พรภาได้ยินเสียงครูไหมคะ กำลังตอบค่ะ ไม่เคยได้เสียงพรภาเลย พรภาได้ หนูสีดำหนูสีดำเหรอลูก ไม่ไม่เป็นเพราะเน็ตเขาก็ได้ทำไมหน้าจอหนูสีดำเหรอลูกพรภา เปิดเปิดเปิดไมค์คุยกับครูสิลูก อ้าว พอพาไปแล้วอะ นะ เออวิห้องข้างดูหนังกันเหรอรู้สึกตื่นใจเป็นใจกรีกระกิไว้ อะไรนะ แต่เราไม่ต้องคิดอย่างนี้ไหมลูก เดี๋ยวนึงเดี๋ยวรอมาอัพตันแล้ว จะพูดไหมลูก พรมาพามาแล้ว ได้ยินเสียงครูไหมคะถ้าได้ยินเสียงช่วยตอบครูหน่อยค่ะ ทางนี้ได้ยินเสียงครูไหมลูก พรพาตอบแล้วพรพาตอบ
ได้ยินค่ะ
พาแล้วเราเพิ่งได้ยินเสียง ข้างข้างห้องเขาเป็นอะไรกันน่ะ อ้าวเรามาดูกันค่ะเด็กวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเลือกหนังสืออ่านและการรู้จักการอ่านนะคะเอาดูเด็กการอ่านหนังสือการอ่านหนังสือมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาหาความรู้ความบันเทิงผ่อนคลายความเครียดและรู้จักใช้เวลาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะประเทศ เราจึงควรเลือกหนังสือให้ตรงตามจุด เราเนาะสมมุติว่าเรากำลังเครียดอยู่เราอยากจะผ่อนคลายเราจะไปอ่านหนังสือ เครียดกว่าเดิมได้ไหม ไม่แต่เราควรจะอ่านอะไรที่มันแบบว่าตลกใช่ไหมให้มันหายเครียดเนาะอย่างเช่นการ์ตูนไอ้หนังสือการ์ตูนหายหัวเราะอย่างเงี้ยใครอ่านไหมลูก เคยไหมลูกหรือ หรือหรือว่าผีแต่กลางคืนอ่ะฉันยังไม่นอนแล้วเงียบสงัดมากแต่ฉันก็อยากอ่านหนังผีอ่านหนังสือการ์ตูนผีได้ลูกอ่านแล้วตัวหนูแต่ถ้าเกิดหนูอ่านแล้วหนูอ่านอยู่เอ้ยยังไงวันนี้ใช่ไหม ต่อไปค่ะลูกสิ่งที่ควรคำนึงในการเลือกหนังสืออ่านค่ะ สิ่งที่ควรคำนึงในการเลือกหนังสืออ่านนะคะหนึ่งค่ะเลือกหนังสือที่ดีค่ะมีคุณค่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านเช่นหนังสือชนะการประกวดหนังสือที่ได้รับการยกย่องหรือหนังสืองานวันเด็กนั่นเองเนาะอ่าสองค่ะเลือกหนังสือที่มีความยากง่ายตรงตามความสนใจของผู้อ่านและหนังสือที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในชั้นเรียนเองนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงตามความสนใจของผู้อ่านมันควรอ่านไหม อ๋อมันไม่ควรที่จะอ่านเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรงตามความสนใจของผู้อ่านแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องการเรียนของนักเรียนนั่นเองอ่ะต่อไปค่ะเสริมสร้างความเข้าใจผู้อื่นและการอยู่ร่วมกันในสังคมหลีกเลี่ยงหนังสือที่เป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นเช่นหนังสืออะไร หนังสือการ์ตูนก็ได้แต่ควรจะหลีกเลี่ยงหนังสือเป็นลามก ใช่ไหมอ่า หนังสืออะไรที่แบบเออเกี่ยวกับมันโรคจิตก็ไม่ควรจะอ่านเนาะ อ่าสี่ค่ะเลือกหนังสือหลายประเภทค่ะ หลากหลายประเภทเพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านและขยายวงความรู้ให้กว้างยิ่งขึ้นไม่ใช่จะอ่านแค่ ถ้าสมมติว่าแม่ซื้อหนังสือเกี่ยวกับภาษาไทยมาให้เราอ่านเราเราเป็นเมื่อเราอยู่ป .ห้า เราก็มีหนังสือเรียนอยู่แล้วต้องมาซื้ออ่านอีกจริงๆแล้วเรียนสามารถอ่านเพื่อรู้ให้กับตัวเองได้นะคะจริงแล้วตัวครูครูก็ไม่หยุดแค่หนังสือแค่ป .ห้า ครูสามารถไป search ดูไปซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมนะคะเพื่อพัฒนาความรู้ของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ใช่เราต้องไปร้านหนังสือค่ะ คงไม่มีใครถือหนังสือมาให้เราค่ะ เออ อ่าเรามาดูการเขียนบันทึกเมื่อเราเลือกหนังสือแล้วเรามาดูการเขียนบันทึกจากการอ่านค่ะ การอ่านจะมีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันหลายอย่างเช่นเพื่อหาความรู้เพื่อศึกษาค้นคว้าเพื่อความบันเทิงและอื่นๆอีกมากมาย การเขียนบันทึกจากการอ่านในการอ่านนั้นเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจและความจำก็อาจลืมเลือนไปได้ ดังนั้นควรมีการจดบันทึกเรื่องที่อ่านเพื่อกันลืมและเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเหตุการณ์ตลอดจนสิ่งที่ประทับใจไว้นอกจากนี้ยังเป็นนิสัยรักการอ่านและการเขียนอีกด้วยค่ะเนาะ เราก็ควรที่จะมีการจดบันทึกไว้ด้วยเนาะเรื่องไหนเราอ่านเราสนใจเราก็เขียนบันทึกนะคะอ่ะอย่างเหมือนเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย นักเรียนจำได้ไหมเด็กเลี้ยงแกะ อ่าเด็กเลี้ยงแกะทำไมถึงชื่อว่าเด็กเลี้ยงแกะ อ้าวตกโกงเขาไปทั่วใช่ไหมทำไมนักเรียนจำได้ล่ะ อ่ะได้ยินบ่อยดูบ่อยใช่ไหมอันนี้เราก็จำได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเรื่องไหน อ่ะเราก็สามารถจดบันทึกได้ใช่ไหมคะอ่ะ เขียนบันทึกค่ะ ควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่งค่ะระบุวันเดือนปีที่บันทึกค่ะ เราบันทึกวันไหนเราบันทึกวันไหนได้เราเขียนวันนั้นชนิดาง่วงเหรอลูก แย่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  สองค่ะบอกที่มาว่าบันทึกจากการอ่านเรื่องอะไรหนังสืออะไรหน้าที่เท่าไรสำนักพิมพ์อะไรใครเป็นผู้แต่งผู้แปลผู้เรียบเรียงนะคะเด็กๆเนาะอันนี้เราต้องเขียนด้วยนะคะสามค่ะบันทึกแต่ใจความสำคัญค่ะไม่ใช่ยกขยงมาหมดเลยมาเขียนนะคะคุณครูคะทำไมเขียนไม่พออ้าวงั้นหนูเขียนยังไงลูกหนูเขียนหมดเลยค่ะครูบอกว่าให้หนูเขียนห้าเรื่องอ่ะวันที่ครูบอกการบ้านให้หนูเขียนห้าเรื่องค่ะทำในชั่วโมงส่งแต่คุณครูคิดยังไงคะเรื่องนึงก็เกือบชั่วโมงแล้วบางทีก็ชั่วโมงนึงก็ไม่พอด้วย จริงๆแล้วครูให้หนูทำยังไงลูก ย่อหน้าเหรอ อ่าเอาใจความสำคัญมาเขียนนั่นเองนะคะอ่ะ บางทีเราอาจจะต้องเราอ่านรอบเดียวเราอาจจะไม่รู้เรื่องเราต้องอ่านหนึ่งถึงสองรอบนะคะเราถึงจะพอรู้เรื่องเนาะเด็กๆเนาะแล้วต้องเป็นหนังสือที่เราสนใจถ้าเราไม่สนใจต่อให้นักเรียนเขียนเอ่อ บันทึกเขียนใจความสำคัญนักเรียนก็จับใจความสำคัญไม่ได้เนาะอ่ะ สี่ค่ะบันทึกเป็นข้อความหรือเป็นแผนภาพก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราจะบันทึกเป็น เป็นข้อความกันนะคะเด็กๆเนาะห้าค่ะใช้สำนวนภาษาของผู้บันทึกเอง ไม่ได้ลอกมาในหนังสือเขาเขียนยังไงเขียนอย่างนั้นเราควรจะเปลี่ยนเป็น เป็นคำพูดของเราเองเนาะหกค่ะสามารถเพิ่มเติมความคิดเห็นลงในบันทึกของตนได้ค่ะ เราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะเด็กๆเนาะ ยกตัวอย่างค่ะ นะ แหมนี่ก็สนใจเขาจังเลย อ่ะเรามายกตัวอย่างค่ะอ่านิทานเรื่องนกเอี้ยงเลี้ยงหลาน เรามาดูกันนกเอี้ยงเลี้ยงหลานทำไมถึงชื่อนกเอี้ยงเลี้ยงหลานล่ะ อ่าฟังนะคะแม่มะลิกระบือเผือกตกลูกเป็นเพศผู้ชื่อมะขวิด เมื่อต้องออกไปทำงานแม่มะลิได้ฝากให้ลุงเอี้ยงช่วยเลี้ยงมะขวิด ลุงเอี้ยงเลี้ยงมะขวิดเหมือนลูกหลานลุงเอี้ยงพามะขวิดไปกินหญ้าแล้วสอนให้กินส่วนยอดใบอย่าดึงรากขึ้นมาและให้กินหญ้าเป็นแถบไปเพื่อหญ้าจะแตกใบอ่อนให้กินได้ตลอดปี ตลอดกลางวันลุงเอี้ยงพามะขวิดไปวิ่งออกกำลังกายที่ชายป่ามะขวิดนึกสนุกวิ่งไปเหยียบที่อยู่ของพวกแย้ ลุงเอี้ยงจึงลงโทษด้วยการจิกจมูกมะขวิดและให้ขอโทษพวกแย้แล้วจึงพามะขวิดไปอาบน้ำแช่ปลักโคลนเพื่อให้คลายร้อน กำจัดแมลงที่ผิวหนังและทำให้ผิวหนัง ชุ่มชื้นเป็นมันที่ถูกแม่ทิ้งไว้ทำด้วยความจำเป็น ตอนบ่ายแดดร้อนลุงเอี้ยงพามะขวิดไปพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ ลุงเอี้ยงเล่านิทานเรื่องทรพีซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมะขวิดก่อนจะไป แม่ได้ฝากทรพีไว้กับเทวดาหกองค์ เทวดาสงสารจึงคอยคุ้มครองทรพีให้เติบโตแข็งแรงแต่ทรพีไม่มีใครอบรมสั่งสอนสิ่งที่ถูกต้องให้เขาจึงทำผิดอย่างให้อภัยไม่ได้ มะขวิดได้ฟังนิทานแล้วจึงขอบคุณลุงเอี้ยงที่อบรมสั่งสอนให้ทำดีและหวังว่าเทวดาน่าจะคุ้มครองเขาบ้าง อ่ะเรามาดูบันทึกรักการอ่านค่ะลูก วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เขาอ่านเขาบันทึกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องนกเอี้ยงเลี้ยงหลาน นกเอี้ยงเลี้ยงหลาน ตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นักเรียนจะต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะลูกนะ อ่ะสำนักพิมพ์คมคำผู้เรียบเรียงละเอียดสดคมขำ นะคะ อ่ะเขาก็ย่อมาเขาจับใจความได้ว่ากระบือตัวเมียชื่อมะลิมีลูกชื่อมะขวิดเมื่อแม่ไปทำงานได้ฝากลุงเอี้ยงซึ่งเป็นนกอย่างดีเช่นพาไปกินหญ้าไปวิ่งออกกำลังกายอาบน้ำและกำจัดแมลงคราวหนึ่งมะขวิดนึกสนุกไปเหยียบที่อยู่ของพวกแย้ลุงเอี้ยงจึงลงโทษโดยขอให้ขอโทษพวกแย้ขณะที่มะขวิดไปพักผ่อนใต้ร่มไม้ลุงเอี้ยงเล่านิทานเรื่องทรพีซึ่งทำผิดเพราะไม่มีใครอบรมสั่งสอนมีเทวดาที่คุ้มครองให้เติบโตแข็งแรงมะขวิดฟังแล้วจึงขอบคุณลุงเอี้ยงที่สั่งสอนให้ดีและหวังว่าเทวดาน่าจะคุ้มครองเขาบ้าง อ่านี่คือการจับใจความของเขาค่ะ มีตกหล่นตรงไหนไหม ไม่เนาะเพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องทำชนิดาไม่ไหวแล้วลูกหน้าตาหนู สลับแล้ว อ่าเนาะเพราะฉะนั้น อันนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำไม่ยากแน่เพราะนักเรียนเคยทำตั้งแต่อยู่ป หนึ่งแล้วเนาะบันทึกรักบันทึกรักการอ่านคุณครูขอยืมหนังสือธนาคารความดีหน่อยลูกธนาคารปัญญา อ่ะอันนี้จะเป็นหนังสือธนาคารปัญญาซึ่งครูจะให้นักเรียนเขียนบันทึกรักการอ่านใส่สมุดเอ่อ ธนาคารปัญญานะคะ อ่านักเรียนเปิดดูค่ะนักเรียนทุกคนหยิบขึ้นมาลูกและเปิดค่ะ ทำไมต้องไปหลังห้องลูก แสดงว่านักเรียนอ่าโอเคค่ะแสดงว่านักเรียนทุกคนก็ต้องเคยทำแล้วสิ ทำยังลูก ไม่กด ครบยังลูก อ่ะ ธนาคารปัญญาหน้าธนาคารปัญญาก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่หมายถึง เราอ่านครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่หนึ่งก็เขียนหนึ่ง นะคะ อ่ะชื่อเรื่อง สมมุติว่าหนูอ่านเรื่องอะไรเรื่องนกเอี้ยงเลี้ยงหลานหนูก็เขียนนกเอี้ยงเลี้ยงหลานผู้แต่งคือใคร อ่าผู้แต่งคือ ละเอียดสดสดคมขำนะคะแล้วอันนี้มันมีแค่นี้เราก็เขียนแค่นี้เนาะแล้วเราก็ เอาเนื้อเรื่องที่เราจับใจความได้เนี่ยมาเขียนใส่อ่านแล้วหนูต้องจับใจความไม่ได้มาเขียนใส่นะคะคุณครูไปสอนเรื่องการจับใจความแล้วใช่ไหม สอนแล้วหรือยัง อ๋อเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่นักเรียนต้องเอาทุกบรรทัดมาเขียนแต่นักเรียนจับใจความสำคัญได้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรผลเป็นอย่างไรเสร็จแล้วเราเอามาเขียนเข้าใจไหมเด็กๆวันนี้คุณครูขอสอบขอเรื่องหนึ่งก่อนค่ะเมื่อวานคุณครูบอกให้นักเรียนเอาหนังสือมาใช่ไหม อ่ะไม่ได้บอกเหรอ อันนักเรียนคุณครูบอกไหม เออพอขึ้นกระดานแล้วเพราะฉะนั้นเอาหนังสือขึ้นมาค่ะแล้ว อ่านแล้วก็จับใจความแล้วมาเขียนลูกแค่นี้เองนะคะอ่ะค่ะ ลงมือค่ะทางบ้านลูกคุณครูขอหนึ่งเรื่องค่ะเขียนนะคะได้ไหม โอเคค่ะวันนี้พอแค่นี้ค่ะเด็กๆ